ภูมิเวสปุริสานังกตัญญูกตเวทิตา ธรรมสวัสดีครับสนทนาภาษาเปรียญธรรม ครั้งนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กระผมนายอาทิตย์กรรมการนายทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันนี้จะนำเรื่อง มาตุภูมิ มากล่าวแก่ท่านผู้ฟังได้ยก พระบาลีว่า ภูมิเวสปุริสานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดีสีแผ่นดิน วันนี้ที่จะพูดคือเรื่องมาตุภูมินะครับเพราะว่า ในพระบาลีที่กล่าวแล้วนี้มีคำว่าภูมิหรือว่าภาคพื้นแผ่นดิน แผ่นดินหรือภาคพื้นนี่มีความสำคัญ ประเทศชาติก็ดีศาสนาก็ดี สิ่งต่างๆก็ดี ตึกรามบ้านช่องแม้กระทั่งที่กระผมได้ยืนพูดอยู่ในขณะนี้ ก็ตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดิน เพราะฉะนั้นภูมิคือแผ่นดินหรือภาคพื้นมีความสำคัญซึ่งจะรองรับ ตึกรามบ้านช่องที่พักที่อาศัยรวมทั้งรองรับชีวิตของคนและสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นพื้นนี่สำคัญ แต่พื้นของคนเนี่ยอะไรเป็นสำคัญถ้าเราจะสร้างตึกเนี่ยเราต้องสร้างบนพื้น อาจจะสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยอะไรก็ตามต้องต้องหาทำเลหาพื้นที่เหมาะ ที่สมควรที่เหมาะสมบางทีก็ต้องรอเวลาให้พื้นมันแน่นมันแข็งแรงเหมือนกันชีวิตคนเราครับ พื้นของชีวิต นั้น ก็คือธรรมะข้อหนึ่งซึ่งพระองค์ตรัสไว้นั่นคือความกตัญญู กตเวทีนะครับมีสองคำนะกตัญญูแปลว่ารู้คุณที่ ท่านกระทำแล้วหรือว่ารู้อุปการะก่อน และอีกคำหนึ่งคือกตเวทีคือประกาศความดีที่ท่านกระทำแล้วให้ปรากฏ นะคือรู้คุณแล้วก็ตอบแทนคุณ ผมจะกล่าวถึงเฉพาะเรื่องมาตุภูมินะฮะ ภาคพื้นอันนี้คือภาคพื้นของแม่หรือภาคพื้นของมารดาซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นที่ที่เกิด เพราะว่าเมื่อคนเกิดมาก็ถือว่าเป็นลูก เมื่อพูดถึงลูกแล้ว ก็แน่ๆก็ต้องพูดถึงพ่อถึงแม่เพราะว่าที่เป็นลูกก็เพราะว่ามีพ่อมีแม่เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมา ในที่ใดที่นั้นก็ถือว่าเป็นมาตุภูมิคือที่ของแม่ตรงนั้น อย่างเช่นคนไทยของเรานะฮะ เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนเหนือใต้ออกตก แล้วก็ในปัจจุบันพื้นที่ก็โดยประมาณ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรก็จะพื้นที่ไทยเปรียบเสมือนลักษณะของขวัญโบราณ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าประเทศชาติก็ดีนะรวมตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยซึ่งบรรพบุรุษท่านก็มีปรีชาสามารถหรือว่าเก่งกล้าสามารถสามารถที่จะ รักษาผืนแผ่นดินอันนี้เอาไว้ได้ แม้ว่าคนไทยเรามีลักษณะคือเป็นคน เรียกว่าเป็นคนอิสระไม่เป็นทาสละ ทันไทยเป็นไทยไม่ถ่อมยอมเป็นทาสเพราะถือศาสนาพุทธยึดเป็นหลักจะสุขทุกข์ทนุกตนผลพำนักโดยมีพักพึ่งใครหลงไหลเอ่ยเมื่อถึงกระนี้ไม่ลุกลานใครแต่ว่าก็ต้องหนีล่นออกมาจากพวกที่ลุกลาน <laughs> ลงไปอีกหน่อยก็ลงทะเลแล้วครับทะเลอันดามันเพราะฉะนั้นคนไทย แม้ว่าจะไม่รังแกใครแต่ก็เมื่อถึงคราวต่อสู้ก็ต้องต่อสู้นะ ในเพลงชาติบทหนึ่งว่า ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเมื่อถึงคราวต้องรบ ก็ต้องอาจหาญกล้าหาญละ เพราะฉะนั้น มาตุภูมิคือแผ่นดินแม่นี่เป็นสิ่งที่คนที่อาศัยอยู่ก็ต้องกระทำและความกตัญญูนอกจากกตัญญูต่อพื้นแผ่นดินที่อยู่อาศัยแล้ว กตัญญูต่อบุคคลก็สำคัญอย่างเราเนี่ยนะก็มีพ่อมีแม่ที่เราก็ต้องกตัญญูมีครูบาอาจารย์ มีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มีพระสงฆ์องค์เจ้า มีหลายๆอย่างที่มีพระคุณต่อเราเราก็ต้องตอบแทนในส่วนบุคคลแต่ในส่วนสถานที่เราก็ต้องตอบแทนดูแลรักษาเอาไว้ โดยเฉพาะประเทศชาติแผ่นดิน จะต้องรักษาไว้แล้วก็ปลุกความ แกล้วกล้าไว้ในใจว่า ใครละไทยใครรานใครลุกด้าวแดนไทยไทยรบจนสุดใจขาดดิ้นเสือเนื้อเลือดหลั่งไหลยอมสละสิ้นแลเสียชีพไปเสียสิ้นชื่อก้องเกียรติงามเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นก็มาตุภูมิเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาเมื่อเรารักษาแผ่นดินเอาไว้ได้ถือว่าเรารักษาความดีไว้รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้รักษาความกตัญญูกตเวทีไว้ได้เพื่อบูชาบุญบรรพบุรุษของเราธรรมะสวัสดีครับ